เพิ่นว่าเยอะบ่หมูทุกคนเลยเพิ่นใช้ทีมงานได้หมูบ่เลยนะเลยว่ะเป็นตะบีมันทุกคนนี่ บีไปเลยนี่ ฮะ
นี่
เอาเลยหมู
ไปเห็นเท่านี้ได้
หมูลีนะ
เออว่าเยอะเพ้อ
เอาเลย เฮ็ดอะไรอย่างใดนี่
ฮะ
เฮ็ดอะไรอย่างใด
ไว้คุบเอา
เอาเลย
ได้สองตู้
จากดอนนี่โอ้ยไปเฮียงโพด
โต บาดนี่ ยังไม่ห้อยอยู่
อยู่น้ำตก
กันปั๊มมาลงมือ
เริ่มเบิ่งนี้เลย เริ่มจับปะละ ทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้ก็เดินทางขึ้นป่าได้เดินทางขึ้นป่าตอนนี้ก็เดินทางขึ้นคนเดียวทุกคนเลยแต่เขาบุพัดกับมันเบาไปเลยกับบุคองขึ้นก้อนแล้วขึ้นท้ายอยู่ผู้ขึ้นท้ายอยู่บนจุดหมายพุ่นละทุกคนเลย พอคอยไว้สิไปพร้อมเขาแต่เช้านี้แต่บีมีผู้อยู่นำสะพายใหม่ปลาเพิ่นไปเมืองบ่แล้วปลาเพิ่นมาแล้วคอย ไปปะสะพายใหม่เลยค่อยมาตำหลังทุกคนเลยถ้าเขาแต่ซ้อนกับชาก็ยังบ่ทันมา แต่ซ้อนกับชาก็ไว้สิมาได้แต่ยังบ่ทันมาอยู่ พอเมื่อยท้าใช่ดอกก็เลยมาก่อนเขาออกมาก่อนเขาเขาข้าวเวะน้อยนึงเขาเอา เดี๋ยวเขาขึ้นมาตำหลังคอยก็ยังบีฮูดอกบอลเลอร์อันทางไปนะเขานัดเดียวนะห้วยนั้นแต่ค่อยยังบ่เคยไปห้วยนั้นนะ ค่อยเคยไปแต่แถวด่านชาตินะมันมีทางไปบนนึงอีกเขาบอก เดี๋ยวค่อยก็สิพางไปทุกคนเลย ถ้าอันไปบิทึก็ถ้าอยู่ด่านชาตินั่นละถ้าเขาแต่ชอนจะชาขึ้นมาพุ่นละไปเดินทางตอนนี้ มันนี้ก็ฮอดป่าเลยทุกคนเลยแต่ยังบ่ทันฮอดที่พักนะ ที่พักยังมีฮูว่าไกลชำเลยแต่ตั้งแต่นี้หาด่านชาตินะ ประมาณอยู่2 กิโลละหรือ3 กิโลละทุกคนเลย พี่ฮูว่าแต่บอดด่านชาตินะไปหาบอดนั้น จุดหมายที่เขาเอานะสิไกลชำเลยนะเดี๋ยวค่อยสินำทางรถไป เขาแต่ชอนก็บ่มีวิแววเลยทุกคนเลยสมอยอยู่บัดนี้ก็ฮอดด่านชาติแล้วโอ้โตมืดคักขนาดบัดนี้ทุกคนเลย น่าจะประมาณทุ่มหนึ่งนี่แหละตอนนี้นะ หรือ6 โมงกว่านี่แหละเพราะว่าช่วงนี้มันค่ำไวนี่ ได้แต่นำหาห้อยรถเขาแล้ววันนี้ทุกคนเลย เพราะว่าฮอดด่านชาติแล้วค่อยก็บีฮูว่าสิไปทางเลยนะ มีแต่นำห้อยรถเขาวันนี้ แม่นบ่ก็ปีฮะ ก็ปีก็มาไหมทุกคนเลยนี่ ก็ปีเท่านี้มันแล่นชิวๆเลยมันบ่แล่นตามรถไปเลย ยังจอกจอกจอกแล่นช้าเอามันเฮ็ดนะ ไปลุยต่อทุกคนนำห้อยรถเขาไว้ละ แหมหมดทีมงานเขานี่ทุกคนเออแสงไฟมัมมัมมาทางนี้ละ เห็นบ่ เออ โอ้ เออ โอ้ เรื่องมาอยู่หกอยู่ห้าบก็ได้นี่ฮะ โอ้
โย
โอ้
ห้ามเลย
ได้แนวกินแล้วบ่
บ่ได้
โอ้มาอยู่พีเลยเหมือน
ได้ลูกปลาตัวนึง
เช็ดโลดบ่นี่ ค่อยขึ้นว่าหรือมีหนาวค่อยไปได้เอาผ้ามาเลยได้
เดี๋ยวขึ้นป่าอยู่ผ้ามาเจอ
เอามาฮอดกับทีมงานว่าแปลกๆเลยทุกคนเอ้ยชงชัยเอ็นเมายากันยุ่งอยู่เบิ่งได้ เพิ่นว่าเยอะบ่หมูทุกคนเลยเพิ่นว่าแบบนั้นแหละ ค่อยก็ตกใจคว้าไปแล้วพอแบบนี้ ชงชัยทีมงานได้หมูบ่เลยนะเลยว่ะ เดี๋ยวได้พูดชิ้นหมูเข้าปั่นครับบ่เลยนะเลย เอาท้าไปลุ้นเบิ่งน้ำเดียวไว้ละ นะปุ๊ อยู่แคมโฮยปุ๊
ทะลุทะลุ
พี่เด้อดี
สบายดีทุกคนสบายดี
บ่คล้องบ่คล้องอันนี้ทุกคน บ่คล้องอ้ายเสาขัน เจอ
โอ้นี่
เฮ้ยเอาเลย เอาเร็วทุกคนนี่ เคยเห็นแตะบีมันทุกคนนี่ บีไปเลยอันนี้ ฮะ
บีไว้แต่บางเยอะนึง
อะไร บีเต้า
อ้าวผิดเปล่าด้วย
เอาเลย
มันงูเร็วเนาะ
โอ้ย
เอาเลย
นี่
เอาเลยหมู
เห็นเท่านี้ได้
เอาเลยพูดเป็นนะหมูลีนะ
เออว่าเยอะเพ้อ
เอาเลย เป็นอะไรอย่างใดนี่เป็นอะไรอย่างใด
ฮะ ไล่คุบเอา
เอาเลย
ได้สองตัวมัดเชือกแล้วมัดเชือกแล้วลูดไปตัวนึง โหเจ็บท้อง
เอาเลย
ไหลตะพื้ตะพื้กับไอ้ของแม่มันก็เจ็บแล้ว
ยิ่งละ
เออ
เอาเลย
เลือดซ่าด้วยแม่มานะ
นำไปได้ลูกมันสองตัวแล้วก็ลูกมันรุดไปตัวนึงแล้วก็นำแม่มันนำไปยิงตัวนึง
นำไป
อยู่เชยอยู่แถวนี้นะ
อยู่ทางห้วยก็ขึ้นนั่นเด้
นี่ทางอัน ทางขึ้นนั่นเฮยเตยนี่
ทางขึ้นห้วยเตยนะ
เอาเลย
เออเลือดสะไป
ข้ามมาพานี่ก็ฮอดด่านนั่นเด้
เอาเลย นั่นอี
เออ
เออ
บินน้ำต่ออี
มีเห็นห้อย
นำเลย
เอาเล
นำเห็ดตะ
เออ
ย
เลิศห้อยเลือดชาติไปเลยห้อยเลือดนะ
สุดเลิศแล้วกับปะอะไร
ชุดเลิศเป็นชุดเลิศ
นะเลยแต่วันนี้หอยสิไปน้ำไอ้บอกกลางคืนนี่ลื่นนะเลย
เออจะไปน้ำมันคืนจะไปต่อเบิ่งไง
เอาเลยทุกคนเอ้ย
นี่เอาก็ปีไหลบ่
ทีมงานมานหมูทุกคนนี่
แต่ว่าดีแต่ก๊อปปี้มานำสิผ้าไปเลยบัดนี้นะ
นี่
นี่ทุกคนนี่ เดี๋ยวหมูน้อยตัวนึงทุกคนเลยนะนี่
ตัวนึงปล่อยละ
ได้สองตัวตัวนึงนะป้อย
ตัวนึงนะ จับได้ผู้ละโตโลด
โนบ่ไอ้ข้อง
บ่ก็จับได้หมด
เออ
ของจับได้หมด
เออก็จับสองตัวเลิศ
ขาปัญญาวเด้ทุกคนขาปัญญาวเด้นี่
แต่ว่ามาละมัดถามว่าค่าบ่ประพัดว่าดีค่าจะสิเมื่อเลี้ยงว่าโอเคความคิดดีนะ
เรียบนั้น
แต่บัดนี้
มัดรูด
มัด แต่ไม่คือกระสอบมีอยู่กันเอากระเชือกกระสอบกันแล้วพอเดี๋ยวมัด
มัดเอามันก็หลุดอ่ะ
แล้วก็รูดเบรูดกับเบถึงทางเลยนะบลอยไปเลย
อะไร
แยบแยบแยบไปมันนี่เราไปซา
แล้วเจ๊ก
ไล่ในพิทัน
เออ
ไว้เลย
ไหลลัดทัด
เขาจะได้สองโต
อะไร
บอกเขาว่ามีมานี่ครับถ้ามีมาได้คู่โตรถหมูนะ
หมูน้อยนะ
มันแล่นไปมูบแล่นไปมูบหมูนะ
หมูน้อยนะ
เออเล่นน้อยๆนึง
เออ
หลายโต
แป๊บเออ
เป็นซิป
ว้า
หมูชิป
ขี่รถมา
เดี๋ยว
จอดรถจักรแล้วก็
ในจอดข้างๆนี่
ทิมรถไหลคุ้มหมูรถ
ทิมรถ ค่อยนะ
รถจะเหยียบเลยหมูนั่น
เออ
ทิมรถแล้วก็สองมือโดดคุบเลยค่อยนะ
เอา
ได้แต่ข้างนึงข้างนึงมีได้มาโดดก้อนแล้วก็พาเดียวมูป้าอะไร
เออ เออ
แล่นมูบแล่นมูบหมูนะเป็นซิปหมูนะ
เอาเลย เออ
มีโต๊ะคนกองกับพี่
เออ
เออ
เบิ้งบ่
เออ
ดึกดอกอยู่
ทีมงานเขาเห็นเลยทุกคนเลย
มานขามา
ถ้าค่อยบ่เห็นขี้ชบมันนี่ค่อยคิดว่าอัน คุบเอาหมูแถวแคมบ้านนั่นนะค่อยคิดว่า
<laughs>
<laughs> อันนี้ประเด็นเห็นขี้ชบมันขี้ชบแบบนี้
เฮ้อเราไปลงทุนนะหมู่แถมบ้านมา
โอ้
นี่
มาได้ด้วยมาได้
จะปีงเลยดิ
หมานหมูตัวหนึ่งทุกคนนะ แต่สอนกับซาซาจะบิฮูชิมาหรือบ่คนน้อยจะมา
มาบ่ มา
จะบิฮูชิมาหรือบ่
แล้วก็มือเนี่ยจะพามานี่มือนี่แรงมือนี่
ข้ามาไปโลก
มานี่
ขั้นมาท่านน่ะได้หมูนะ
เออ เออ
หมู
เอามาท่านน่ะได้ว่าเอามานำนี่ก็มาผู้นึงมาท่านแน่นอนหมู่นะร้อยเลยหมู่นะ
แลนนะฮะชึ่ง
เห็น
ชึ่ง
เออ
สามโชค
มันแมบแมบแพบ
ก๊อปปี้มากแบบนั้นนะ
บแมบแมบแต่แพบพอแต่แพบเลย
ก๊อปปี้มากเลยแบบนั้นนะ
เออจะปาดเลย
ยอมรับก๊อปปี้เนี่ยมันกลับเลยก๊อปปี้เนี่ยแบบนั้นนะ
อะไรนี่บอดินเบอร์
อืม อืม
แล่นไปประมาณ
มาเลยเด้
2 เมตรแมบ 2 เมตรแมบโอ้
เออโอ้โหทุกคนเลย
เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งเลือดเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งเลือดเดี๋ยวจะกลับไปนํอยู่
สงกรานต์พุ่นละ
เอาไปซะ
จัดการพุ่นละ
คนมาฮอดกะมานเลยนะมานแต่มานบ่ตัวใหญ่ทุกคน มานอันนั้นมัน แต่แม้มันนะถือบาดเจ็บเลยชุมพลว่านะบ่พัดอันตดฉบับหนึงนะทุกคนเลยแม่นบ่พัด
เออ
ตดฉบับหนึงหรือมันมีที่ตดเชื่อเดี๋ยวนี้
ตดเชื่อล่ะ
โอ้บ่เลอมัน
เหม็นพึ่งโลด <laughs> น่าจะแอวมัน
บ่เลอมัน เอวมันโอ
น่าจะมันหันข้างมาเจอ้
มันหันข้างมา โอ้มันบีนี้เนาะ
มันหนีแล้วนั่มไป
โอ้น้ำละเฮโรด
เออนั่มไปมัน้
โอ
ทันลุมันบึ้งไป
ชุมพลไหลคุบลูมัน แต่ก่อนนะว่าสิเอามือเลงชุมพลว่านะมัดไว้ข้างในเลย แต่จึงไปถือเนาะเลยรถล้มเชียวบ่เลยตุยเชทุกคนเลย
ลูด บ่ บ่ตัวนี้แหละว่าของจับแห้ง
ของกำแพงพ่น จับ แบบคุบไปเลยนะทุกคนเน้น <laughs> ตัวนึงนะบอดี้ตุยตัวนึงนะชุมพลว่าสิเอามือเลงบัดนี้ เอามัดแข็งมันไว้เลยทุกคนเลยบ่แล้วผัดลูดไปว่าซั่น โอ้ แต่ถ้ามันเฮานำบ่ทันมันก็บ่ตุยเด้ทุกคนเลยถ้าถืออันแบบนี้นะ ถ้าถือจุดสำคัญมันพวกมันยังตุยนะ แบบนี้นะบ่ตุย
คักก็ดีซ้ำละไหลอัน พอเดี๋ยวไหลอัน
ไรคุมหนูอยู่ข้างหน้าบ่
แม่นแหละ
จะกักจะกัก
หนูแหละ
คันไปปะอยู่ทงนี่ก็ได้หมดอยู่แล้วเนาะ
เออหมดนี่เลย
เออ บ่อันนี้นะก็ละไหลได้นะมันอยู่โคกนี่นั่นนะ
อยู่ด่าน
กัน อยู่ด่านเนาะที่หิน มันเป็นแปลนเนี่ยจักหน่อยอะนะ
ตำเครื่องหอมท่านะบ่อันนี้นะ
เครื่องหอมมัน
โอ้
มักหมูเขาเลย
เฮ็ดเอาแล้วกิน
ปิ่น
ปิ่นบ่โอ้
ผักคักๆ
ปิ่นปิ้งทุกคนเลย จะปีงกิน เขาแต่สอนกับสาวๆบ่มาก็ชุมเฮารวยสามคนเฮา
อืม
ถ้ามาดึกก็คือเก่าทุกคนเอ้ยหมดคือเก่า <laughs> ถ้ามาดึกก็เออ
มันน้อย <laughs> น้อย หมูมันเยอะน้อยโหดว่ะ
มาผู้ชาก็โดนกินหมูมาตัวนึงแล้วมัน
เฮ้ยโกง
ไข่เลยนะ
สูงก็น่ารู้ไอ้ปีเนี่ยเอ้ยไปปีเด้อ
นี่อย่างนี้ได้
เออ
นั่นวะ
เอองั้นเท่านี้รถนี่
อันนี้แล้ววะ
เออเยอะ
งั้นละ เอาจัดไปบัดนี้
เอาข้างแล้วเนาะ น้ำแฮมโลด มีชูมีตั้มได้
ไม่มาห้อง ดอกหอมไหม
ใหม่ๆเลยจากดอนโอ
โต้
ยไปแห้งโพด
บาทนี่ ยังไม่ห้อยอยู่
เรื่องห้อยเลยเนาะแต่ว่าไผ่น่าจะแห้งกว่าหน่อยนึงเนาะ ว่ามันน่าจะต่ำโพด
เอาควางมาในนี้ก็ได้นี่
ใหญ่ๆนิดนึง
ต้มโหมันกับเครื่องในมันทุกคนเนี่ยอันนี้
ดูข้างในนั้น
ต้มเครื่องในกับหัวมันอันนี้ทุกคนเนี่ย โอ้บนนู้นนี่ เป็นพี่เลอะนี่ <laughs> เป็นอะไรเลยนี่ทุกคนนี่ โอ้บกของโคนะนี่ ผูกหนังมันยังไม่ได้กินแล้ววันนี้ทุกคนเลย นี่แต่ทางนี้โอเคอยู่ทางนี้มา ไป เหลือหมอวัมละเอากูชุกเลย
น่าจะใส่
โอ้
ชุกเลย
ยำยางอยู่
ยเฮ็ดได้เลยดิ
ชุกเลยชุกเลย
ชุบได้ชุบได้ปุ๊บเลย
เอา
หม้อคอม
ดำป่าก็สุกแล้วทุกคน ดำลอยอยู่สิ
เอาสีเห็ดเจียวตับนะทุกคนนี่ เจียวตับมันผม มันคือหอมๆเลย
มีมะนาวบีบใช่หรอ
มะนาว
เธอบอก
เออเสือบีเสือมะนาวแม่นเลย
เนาะ
เชื่อทางบีผมนะทุกคนนี่
คือจะมาบ้า
บีมันก็ต้มชุกแล้วเด้อนี่ เจอน้ำมันผม
ช่วยห้องน้ำกินตัวเลย
ตักอันนี้โห้ยนั่นล่ะ
บอนตัวเลยเฮ็ดน้ำกินเฮ็ดอีตัวมันกิน
พอละ
นี่หม้อนี่นี่นี่น้องเคสนี่กินนะ
น้ำกินนะ
หม้อก็ได้
เฮ็ดมอนี่เพิ่มมีนะ มีมือดี
โยหม้อนะเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ
เรียบร้อยไปนี่
ต้มไว้พอดีเอา
เจียวตับก็เรียบร้อยทุกคนเลยต้มก็เรียบร้อยนี่
เชื่ออีโต้
ผู้ปิ้งก็เรียบร้อยไปนี่
เสียงกันไหมนะ
เสียงมัน
ไม่ก็แซ่บ
หอมห้อยเลย พาเด้อพาน้อยเด้อ
หอมขนาดหอม
โอ้ยสุกอะ
ดึงเอาก้อนๆไหม เออ
ส่วนนี้ไว้อุ่นกำลัง
กินขาเองงี้หรือเปล่า
เออ
มันมีถ้วยเนาะ
นี่
ถ้วยน้อย
ตัวน้อยมันก็เห็นงี้แล้วแหละ
โอ้ยสุกแล้ว
สุกแล้วสุกแล้ว
ชุก
สุกแล้วสุกแล้ว
ชุกกระชุกเอา จำ
แต่ช้อนกับชากำลังมาพ่อเนาะ
จำ
มาซาไปเนาะ
เอ๊ะ แต่ช้อนเอ้ยบุญป้าเจ้ามีแต่ช้อนเอ้ย นี่
อะไร เราผ่านมา
มันอ่อนๆหนึ่งกระดูกนะ
ดูอ่อนนะหมู
แม่นะ
โอ
น้อยเนาะ
้ ดูน้ำตก
กันปั๊มมาลงมือ เมดแล้วเนี่ยสาวๆกับน้ามาเนี่ยเฮ้ย
งอกเลย
ใช้น้ำตาลลาดเลยแหละ
เป็นบ่มาเด้อดึกจำนี้นะ
ปีขาหนึ่งเนาะ
โอเค
เอารถทอดรถไม้นะ
บุมันยังพักมาเนาะ
อืม ถูกแล้ว
จะจั่วแล้ว
อ๋อที่โทษ
มักคักแหน่ทุกคนเอ้ยนี่ เพิ่นยังบ่สิเอามาเลงนะ
อืม
<laughs> โดดคุบแห้งกันละเรียบร้อย
เสียดายตัวนั้นนั่นนะ
มัดไว้ข้างแหน่แล้วเนาะลูดไป
มีคักมาเลยนะ
มาไล่ไปสะพายกันไปเย็นอันรุดอันอ้อตะแยง
โอ้ตัวเรียบร้อยวันนี้ทุกคนนี่
อะไร
มาตัว
เอาคราวนี้นะ
มาวันนี้ทุกคน เครื่องในมันเลย เอาออกบ่โหมันคือเฮาสิพัก หรือปะไว้เลย
ปลานี้ก็ได้ปลานี้ก้อนนี่ เอา
เอาแต่น้ำมันเนาะ
กินก้อน อืม
เครื่องนอกเครื่องในไปเดี๋ยวมันอันนี้ก่อน เอาโปรตีนมันก็
เอาแล้วนะ
มะขาม
สปัญญาเนี่ย
เรียบร้อยมา
บอกให้กันขึ้นมารอบแรก
พอได้ชด
จากที่อัน
หมานหมูเลยทุกคนเลย เขาต้อนรับคอยหมูเลยทุกคนเอ้ย
ตั้งแต่หน้าบนมาแล้ว อืม
คอยบ่เคยกินหมูป่าจักเทื่อนะ มา มื้อแรกก็ทีมงานจัดให้เลย ก็เป็นอะไร
อืม กระดูกอ่อน
สุดยอดเลย
อืม
เดี๋ยวทีมอีกกระดูกมันก็
อืม
ว่าสั่งห้ามทิมกระดูกเลยทุกคนเลย
นี่ โต อะไร
มาทุกคนมา แรงได้ไหมเนี่ย
มาเลยสุดยอดคือเจ้ามาร์กเอง
อืม อืมพักเออ
มา
พักเลย
เนี่ยรีบลงผมมานี่โอ้
อือหือ
มาเลยนี่
ยำทั้งกระดูกเลย <laughs>
เอามาทุกคน ทุกคนกินขาโตมันเนี่ย โอ้ ยังไม่ได้ข้อ โอเค นี่ เพื่อทุกคนคำนี้ สุ่มข้าวบุพัดนี่เขาจะกินข้าวเย็นบ่ มาตะบานใส่กินข้าวจังมันเนาะ
อือ
เออ
เขาเบิ่งกินแล้วของกันกิน กินแล้วก็มา
เอาละ ทีมงานเริ่มค้างงานแล้วแบบนี้เลย เริ่มจับปะละ
เสียดายนางนี่ยำบ่เลยนางไม้อะขมโลด
เอาไป เอาไป ปีนี้แห้งแล้วล่ะบัดนี้
อืม
ตอนมาช่ำมันยางเอาจะท่าเอามันกับปานนั้น
รอรอ
มันให้ยักยักยักแบบนี้มันได้กุ่นกุ่นกุ่นเลยยักยักแบบนี้มันคือมันแรงเลย
มีท่าน่ะลงไม่มาเลยไปเลย
ว่าได้ทาเอาแต่เก้าจะ
อืม
นะแต่เก่าแรงแต่เก่า จะมันขึ้นลงเลย
เปิดครับค่ะ
เปิดครับหมอ
อืม
เดี๋ยวมันนี่
เดินไว้ดึงแมลงเด้อ เดินไว้ดึงแมลงเด้อ
ขันหอดป่า มาไว้เยอะ
เดี๋ยวก็เน่าย้างนะ อย่าปีงเนี่ยนะ
ไปกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยทุกคนเลยวันนี้ทีมงานทำไมสิพาไปการอีกแล้ววันนี้นะพาไปนำห้อยอันนั้นแล้วทุกคนเลยเพิ่นว่ายิงหมูบาดเจ็บแล้วว่าจันก็เลยกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็เกอก๊อปปี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสิไปหา ลองมันก็ทุกคนเลยบางทีเจออีกนะไป หมดบนชุมพลเห็นหมูเลยทุกคนเลยนั่นนี่ ชุมพลหักพดปลาไว้นะนี่ อยู่นี่เลยเพิ่นว่านะนี่แคมทางนี้เลยนะนี่ ป๊าดโธ่ จากทางนะประมาณว่าหนึ่งทุกคนไอ้หมูตุพุตะแพบอยู่นี่เพิ่นว่านะ
ตัวไหนพี่พี่พี่ พุ่นพุ่น
ก็ปีเฮาเลยทุกคนก็ปีเฮาแล้วแต่จักมันเฮาอย่างนะทุกคน เอาเลย ก็ปีเฮาทุกคน
เบิ่งทองมัน
โอ้นึกว่ามันเห่าไปเลยทุกคนเลยมันเห่าหนูทุกคนเลย
สเตอร์อลิมา
หน้าหนูอยู่เทิงพุ่นนะฮะ นั่นนี่นี่
ไปเป็นเลย
เฮาคือเฮาหมูเลย
แต่เล่าลงก็ปีจัดการรถ
นี่
ฮะ
หนูนั่นนี่
เล่ารถ
โอ้ยเจ้านั่นมันยามเลยมันลงมันเลย มันไหลแต่หนูเรื่อยๆได้เลย
อ้าวพูดแล้ว แล้วน้องพูดมาหอย
บัดนี้ก็ชุมเฮาก็มาแต่การแล้วได้ทุกคนเลยบิดพอไปเลยพอแต่หนูน้อยตัวนึงก็ปีเฮา ไปเบิ่งเยอะนึกว่าเพิ่นเฮาไปเลยไปเบิ่งเยอะโอ้หนูน้อยตัวนึงว่าสิไปเบิ่งหมูอะไรทุกคนเลย บอนชุมเพิ่นคุบหมูนะ ไปเห็นแตะพดคือเก่าบ่เห็นหมูนะ มันบิได้มาจอบอีซ้ำ แล้วก็ว่าสิเฮาเบิ่งห้อยเลือดนั่นแหละบิได้เบิ่งจำเดี๋ยวถ้าลุ้นมองเฮามื้อเช้าบัดนี้มองจากด่างว่าข้อง
ประมาณ10หลัง
ประมาณ10ด่างนี่แหล้วเพิ่นว่านะ
ดังน้อยๆเนาะแม่นดังเงิน
มองด่างน้อยเพิ่นเอา10ด่างนี่แหล้วเพิ่นเอานะพอได้ลุ้นอยู่เมื่อเช้ากะ เอาวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ทุกคนคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี
พอได้อยาก